สวัสดีค่ะสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News ค่ะทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งอยู่กับออมและกล้าค่ะนะครับคืนนี้ก็มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราสองคนครับมีอะไรน่าสนใจไปดูกันครับข่าวแรกเลยครับเรื่องของดราม่าน้องมะลิครับคือต้องบอกว่ามีภาพที่หลุดออกมานะคะเห็น ชั้นในของน้องของเจ้าเด็กน้อยเออแล้วก็มีคนในโซเชียลที่เขารู้สึกว่าอุ้ยแต่แล้วมันไม่เหมาะสมครับเออคุณแม่โบจะว่าอย่างไรรูปถ่ายนี่หลุดมาได้ยังไงเอาไปถามคุณแม่กันค่ะอีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะที่ซุปตาตัวน้อยอย่าง้องมะลิพาขวัญจะเข้าโรงเรียนเตรียมอนุบาลค่ะซึ่งคุณแม่โบแวนด้าบอกว่าเป็นโรงเรียนที่คุณปอทฤษฎีเคยเลือกเอาไว้นะคะแล้วก็นับวันในความน่ารักของซุปตาตัวน้อยยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆค่ะ แฟนขลับต่างก็ส่งต่อภาพน้องบนโลกโซเชียลเป็นจํานวนมากนะคะแต่ว่ามีอยู่ภาพหนึ่งค่ะที่น้องบลินั่งอยู่บนรถแล้วเผยเห็นกางเกงในลูดออกมากก็เลยเกิดดราม่าขึ้นนะคะซึ่งคุณโบก็เผยว่าเป็นรูปจากร้านถ่ายรูปแห่งหนึ่งค่ะซึ่งคุณโบรู้จักและคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจค่ะ เป็นอ่รู้จักกันมานานมากโบกับพี่ปอเนี่ยก็รู้จักกับเขานานมากแล้วก็จริงๆก็บอกบอกพี่เขาพี่จริงๆพี่เขารักน้องมากไงคะแล้วบางทีเวลาลงไปอย่างที่บอกแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรเงี้ยจริงๆวันนี้โบก็เพิ่งรู้นะว่ามีดราม่ารูปนี้หลายๆภาพอ่ะโบไม่สามารถที่จะบอกใครได้ว่าห้ามลงหรือไม่ลงอะค่ะแต่ว่าด้วยด้วย ในระกๆอ่ะคนที่ลงภาพน้องอ่ะบางครั้งก็อาจจะไม่ได้มองตรงนี้นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาลงภาพน้องอาจจะเป็นเพราะความรักแล้วก็ความเอ็นดูก็เลยลงไปเลยไม่ได้มองไม่ได้มองมองลึกถึงขนาดนี้นะคะรูปไหนสวยก็ชื่นชมแบ่งปันกันได้แต่ว่าถ้ารูปไหนมันไม่เหมาะสมหรือว่า โตไปแล้วเขาต้องมาเห็นรูปตัวเองอย่างเงี้ยก็นิดนึงแล้วการช่วยกันดูแลอเอาจริงๆว่าบุกไม่ค่อยได้รู้เรื่องเลยข่าวเขินเลยบุกก็ไม่ค่อยดูนะคะแล้วก็รูปน้องเนี่ยปกติบุกก็ไม่ค่อยได้เป็นคนถ่ายรูปอยู่แล้วอะแล้วเวลาจะส่งรูปให้ใครบุกก็ไม่ได้ส่งอยู่แล้วก็จะบอกคนรอบข้างว่าที่ได้ใกล้ชิดน้องหรืออะไรช่วยช่วยรักษาน้องนิดนึงแล้วกัน สิงหานี้น้องก็จะเข้าเรียนแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันแรกจะร้องไม่ร้องกลัวจะร้องง่ายแทนมาลิแต่คิดว่าไม่น่าจะร้องนะที่เดาๆเาว่าตัวเขาก็ชอบคนเยอะๆอยู่แล้วอ่ะชอบเล่นชอบอะไรอยู่แนละ้วใจหายเลยคะ่ะคนเอาต้องไปเรียนแล้วช่วงระหว่างวันเราจะไม่วูดองสิเนี่ยแหละเป็นช่วงนี่โบคิดแล้วว่าโบจะทําอะไรดีนะไม่ให้ว่างไม่แบบ คือคงไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวแน่ๆถ้าอยู่แล้วแย่แ yeah, น่เลือกแถวบ้านค่ะเป็นโรงเรียนพี่ปอเลือกค่ะพี่ปอเป็นคนดูให้คนแรกค่ะแล้วก็แต่ก่อนก็ขี่มอไซค์ผ่านไปผ่านมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาจะบอกว่าเอออยากให้เรียนโรงเรียนนี้เพราะมันใกล้บ้านเพราะเขาไม่อยากให้มารีใช้ชีวิตอยู่ในรถนานคะ่ะเรียนตรงไหนก็ได้เขาบอกเรียนตรงไหนก็ได้ถ้าลูกเราดีมันก็ดี อือันนี้คือความคิดเห็นเดียวกันเลยอยากให้ลูกเรียนใกล้บ้านเพราะไม่งั้นเด็กจะเหนื่อยเนาะตื่นแต่เช้าไปเผชิญรถติดนานๆแบบนี้ใต้ตาดำนี้ปวดเป็นลูกงี้ถูกต้องคุณมองใต้ตาฉันอยู่ใช่ไหมขณะตอนนี้ไม่ได้ส่งรูปไปโรงเรียนโอ้พี่สาไม่พูดแล้วท่เนี้นะครับแล้วเรื่องที่ภาพหลุดออกมานี่ความเห็นว่าไงครับถ้าเกิดในฐานะที่เป็นมีลูกแล้วด้วยคือจริงๆก็เห็นด้วยกับคุณแม่โบนะบางครั้งบอกว่ารูปถ่ายเด็กๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่คิดอะไรแต่ถ้าเกิดมันแบบมีความไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้ก็ช่วยกัน สตรีนิดนึงโดยเฉพาะตอนนี้น้องเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสื่อสาธารณะนะคะแล้วน้องเนี่ยก็โตขึ้นทุกวันทุกวันนะคะก็ฝากกันช่วยกันดูแลดูแล้วกันคะอน้องเป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะแต่คือเป็นธรรมชาติของเด็กอยู่แล้วคือก็โซนดีลังกาโน่นนี่นั่นมันก็ต้องอาจจะมีเปิดมาบ้านแค่คู่กันสักเดือนดีกว่าใช่ก็แค่ถูกต้องก็ถ้าเกิดเราไปบังเอิญถ่ายได้พอดีก็ไม่ต้องโพส์ลงหรือลบเลยก็ดีนะจริงค่ะเราไปถ่ายรูปใหม่ที่น่ารักกว่านะโอเคนะครับ